กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านดงมันนะครับวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบั้งที่หนึ่งจุดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับผมเทพเวลาขนาดเทพพนมขนาดทอหกครับสองร้อยสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สองเทพพนมขนาดทอหก สี่ร้อยห้าคะแนนผ่านครับหมุนแต่ตองนะครับผมไฟเขาเมฆไปทาสีออกมาก็สามร้อยกว่าแล้วจังออกมานะครับได้สี่ร้อยห้าวิบู๊ยเป็นสถิติบั้งไฟทอหกเลยนะครับของปีนี้ของเราเขาก็เคยเห็นนะครับได้สี่ร้อยห้าวิครับบั้งที่สามปุยเมฆนะครับ ปุยเมฆสองนะครับสองร้อยสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่น้องไม้นครโพนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับมัดเด่นลุงหลอดครับบั้งที่ห้านะครับน้องนับตังนะครับแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หกเทพเวล่านะครับสองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับหลุดมาฮอดอ่าเจ็ดแปดนะครับผมแต่ว่ากะ อ่าแพ้คือเก่านะครับแพ้หาวีนะครับ <laughs> บั้งที่เจ็ดเคยอุทุมพรนะครับสองร้อยคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่แปดแอดเทวดานะครับสามร้อยแปดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับผมบั้งที่เก้าถ้ำยุ่นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนที่รี่แต่ว่าก็ไหลนะครับไหลเลยนะครับผมเข่าข้อบ่ได้ไหลนะครับ แพ้นะครับผม แล้วก็บั้งที่สิบนะครับกะทีทองคำนะครับบวกคุ้มนรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายสองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดนะครับธิดาพรนะครับผมลุงหลอดจอบถาไลเบิดมือนะครับทาสีมหอดบังนี่เบิดอ่อนหลอดนะครับกะป้อมใส่จังได้ขึ้นมานะครับจังมาหลังจากนั้นก็ได้ขึ้นนะครับอ่ะ ธิดาพรครับสี่ร้อยสามสิบสามคะแนนผ่านครับบั้ง ที่สิบสองนะครับปุ๋ยเมฆหนึ่งนะครับสามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสามที่เด็ดวังหินนะครับบวกพรไพลินนะครับสามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> อ่ะแต่ว่ากาบอฮันเด็ดแค่นั้นครับบั้งที่สิบสี่ครับไผ่สีทองครับสองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนอ่ะไม่ผ่านครับบั้งที่สิบห้านิสิตสุรานะครับห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบหกแอดเทวดาสอง สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนจ้าวครับบั้งที่สิบเจ็ดครับ ซ่อบีสั่งลุยนี่นะครับหมัดเด็ดอีกหมัดหนึ่งนะครับสามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับ ลุงหลอดก็เลยเข้าฮอตนะครับผมว่าที่เสียเจนติล่าอีกก็ย่านได้หลายโพดนะครับ <laughs> ย่านเสียนะครับผมอ่ามื้อนี้ก็เอาตัวรอดได้นะครับผม แล้วก็เจนจิล่านะครับเจนจิลานะครับสามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับผม ลูกหลอดออกมาพอดีนะครับที่รี่เลยนะครับ อ่ะแล้วก็บั้งที่สิบเก้านะครับกุ้งเจริญทรัพย์นะครับผมสองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบไล่วินสิงห์หนองบวบครับสามร้อยยี่สิบห้าคะแนนจ้าวครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดเทพบูรพานะครับสามร้อยสามสิบคะแนนจ้าวเกิบนะครับผมมาดีใจนำผู้โศกผู้มานนะครับผู้ประมาณก็สู่ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะแล้วเจอกับลุงหลอด FC ในงานประเพณีพรุ่งนี้นะครับที่บ้านคำเขื่อนแก้วนะครับผมทีมงานกะทิลอยฟ้าเดี๋ยวรายการพร้อมมัดดาวแจ้งพี่ <coughs> แจ้งพี่แจ้งน้องอีก แป๊บหนึ่งนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดของหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ